อ่ะปรับเปลี่ยนอารมณ์มาดูเรื่องของเด็กๆกันหน่อยเนี่ยจะพาไปดูบรรยากาศการสอบ O-NET ของน้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่หกเนี่ยภาพรวมเขาบอกว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเนี่ย เริ่มที่บรรยากาศการสอบ O-NET ของสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษายะลาเขตหนึ่งกันหน่อยคุณผู้ชมฮะจัดเป็นครั้งแรกเขาบอกว่า สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้จัดนะ
อืม
ต้องงดไปเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า การจะเอาน้องๆมานั่งสอบรวมกันเยอะๆเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดพอสมควร เพราะฉะนั้นผ่านไป สอง ปีวันนี้ก็กลับมาสอบกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยโดยที่สนามสอบโรงเรียนนิบงชนูปถัมภ์ยะลาเนี่ยก่อนเข้าห้องสอบทางคณะครูได้มีการชี้แจงขั้นตอนการสอบให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สนามสอบแห่งนี้มีนักเรียนเข้าสอบรวม สี่ร้อย คนจาก ห้า โรงเรียนเนี่ยคือโรงเรียนบ้านประชาอุทิศโรงเรียนบ้านกะตูปะ โรงเรียนบ้านบันนังบูโย โรงเรียนบ้านพงยือไร และก็โรงเรียนนิบงชนูปถัมภ์เนี่ยก็จะแบ่งนักเรียนเป็น สิบสาม ห้องสอบ ห้องหนึ่งเนี่ยก็ สามสิบ คนนะครับ
นั่นก็คือที่ยะลานะครับขยับขึ้นมาหน่อยมาดูที่จังหวัดภูเก็ตบรรยากาศ O-NET วันแรกของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับคือบรรยากาศข้างนอกเรียบร้อยแต่ว่าในใจของน้องที่ไปสอบก็คงอาจจะระอุพอสมควรนะครับ
ครับ <laughs> ครับ
ที่ภูเก็ตเนี่ยมีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกเนี่ยรวมๆกันแล้วประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คนนะก็กระจายไปสอบตามสนามสอบต่างๆมีอยู่เจ็ดสนามนะครับก็มีที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบเก้า กระทู้โรงเรียนบ้านอ่าวปอโรงเรียนวัดเทพกษัตรีโรงเรียนวัดศรีสุนทรมิตรภาพ สิบห้า โรงเรียนหงหยกบำรุงโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์และก็ที่โรงเรียนอนุบาลภูเก็ต ทางด้านของนักเรียนที่มาสอบนะครับผู้สื่อข่าวเราก็ไปสอบถามความรู้สึกนะน้องก็บอกว่าตื่นเต้นนะครับแต่ก็เชื่อว่าตัวเองและเพื่อนๆทำข้อสอบได้แน่นอนเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีอีกทั้งคุณครูเองนะครับก็มีการแนะนำมีการอธิบายถึงวิธีการสอบต่างๆให้เด็กคุ้นชินอีกด้วยนะ
ครับ อ่า ครับ อืม
ตื่นเต้นครับ และการเตรียมการพร้อมก็คือครูเขาจะให้นักเรียนทุกคนครับ
วันนี้คุณครูผู้ควบคุมนักเรียนอนุบาลภูเก็ตก็จะใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะ
เตรียมอุปกรณ์เตรียมอุปกรณ์ที่ครูส่งเข้าไปในไลน์มาแล้วมาให้ครูครับ
มีข้อวงแขนมาด้วย
แล้วครูก็จะเก็บเอาไว้
ช่วยรบกวนดูแลคณะกรรมการด้วยนะคะ
แล้วพอถึงวันสอบครูจะเอามาแจกตรงตรงครับตรงอนุบาล
ขอบคุณมากค่ะ
ครูเขาครูเขาก็จะมาแจกให้แล้วก็ให้
อ่าห้องสอบที่สิบเจ็ด
ห้องสอบที่สิบเจ็ดค่ะ
มาเข้าแถวแบบนี้ครับ
อ่าอนุบาลหนึ่งคนครับลูก
คุณครูปาล์มค่ะ
ก็
แนะนำ
ครูปาล์มดูให้หน่อยค่ะ
เต็มที่ ทำ
ไม่แน่ใจว่าเสียงบรรยากาศข้างหลังนี่ห้องสอบที่ สิบเจ็ดเนี่ยเรียกน้องเข้าห้องสอบหรือเปล่า
เรียกแล้วเรียกแล้วเรียกข้อสอบ
เอ๊ะจริงๆไม่แน่ใจว่าอย่างอย่างรุ่นเราเนี่ย
ครับ
O-NET เนี่ยเราสอบกันมม ช่วงมัธยม
รุ่น รุ่นผมยังไม่มีการสอบ O-NET
เอ็นทรานซ์เออรุ่นเรา
อืม
เหมือนเพิ่งผ่านมาไม่นานนะแต่เขาเจอเมื่อก่อนรุ่นผมเนี่ยเอา O-NET เนี่ยจะสอบตอนมปลายจบมปลายแล้วมาสอบ
อืม
O-NET แต่ว่าโอ้โหน้องๆเนี่ยสอบ O-NET ตั้งแต่ชั้นประถมเลย
อ่าเพื่อความคุ้นชินเพื่อความคุ้นชินด้วยส่วนหนึ่งนะฮะ
นะอ่าเดี๋ยวนี้ อ่านะการศึกษาเดี๋ยวนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรนะทั้งนี้ครับวันนี้ก็เป็นวันแรกที่สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติหรือว่าสทศเนี่ยได้กำหนดการสอบ O-NET ประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า โดยในวันนี้เป็นการจัดสอบของนักเรียนชั้นป หก เนี่ยส่วนพรุ่งนี้ สิบสอง กุมภาพันธ์จะเป็นการสอบของชั้นม สาม เนี่ยมัธยมศึกษาปีที่สามและในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กุมภาพันธ์จะเป็นการสอบของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โอ้โห นี่เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้ก็สอบ O-NET ตั้งแต่ป หก
ครับ
ม สาม แล้วก็ม หก อีกครั้งหนึ่งด้วยอ่ะเนี่ยก็เป็นการวัดระดับความรู้ก็ใช้เกณฑ์เดียวกันทั่วประเทศนะก็เป็นข้อสอบของชุด
อืม อืม ครับ
O-NET เนี่ยก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆชั้นม สาม ม หก ที่เตรียมจะเข้าสนามสอบกันด้วยนะ
อ่าครับ